สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา เช้าวันนี้อากาศดีดีอีกเช่นเคยค่ะ ถึงแม้จะหนาวเย็น มีน้ำค้างแข็งเกาะอยู่ตามยอดหญ้าหน้าบ้านและหลังบ้าน อุณหภูมิต่ำและเย็นเอามากๆ ต้องหาเสื้อผ้าหนาๆมาใส่กัน แต่เราก็มีภาระจะต้องออกไปทำ เราออกไปทำงานกันเช่นเคยแต่เช้าตรู่ค่ะ ขับรถออกนอกบ้าน ผ่านตามเส้นทางชนบทแถวบ้านเรา เลาะไปเพื่อไปออกสนามกอล์ฟ ก็ได้ชมความงดงามในยามเช้า หันไปทางไหนบรรยากาศก็แสนจะดี แสงสีเหลืองๆอ่อนๆโน่นค่ะทางทิศตะวันออก เริ่มฉายขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังมีหมอกประปรายอยู่ตามท้องทุ่งที่สวยงาม สนามทะเลสนามของสนามกอล์ฟก็เต็มไปด้วยน้ำแข็งค้างเกาะอยู่ตามยอดหญ้า และในทะเลสาบก็เต็มไปด้วยห่านป่าหลายร้อยตัว ที่พากันว่ายน้ำเย็นๆลอยละล่องอยู่ในคุ้งน้ำทะเลสาบนั่นเอง ทุกครั้งที่ผ่านสนามกอล์ฟความสวยงามของทุกวันก็จะต่างกันไป อย่างเช่นวันนี้ สูงขึ้นมาเหนือพื้นดินหน่อยหนึ่ง ก็จะเห็นสายหมอกยาวเป็นทาง ดูงดงามและแปลกตา และก็สวยเช่นเคย และเมื่อเราขับรถเรื่อยมาตามถนนสายเล็กๆที่คุ้นเคย ภาพงามๆของท้องทุ่งและชนบทริมทาง ก็สวยงามเหมือนทุกวัน แสงสีทองอ่อนๆเริ่มส่งแสงมาแล้ว นั่นคือสัญญาณของแสงแดดที่จะเกิดขึ้นในเช้าวันนี้ บรรยากาศมองจากถนนสายระหว่างเมือง เห็นภูเขาไกลๆนู้นแสนงดงาม เรามาถึงบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ดูบรรยากาศวันนี้สิ แสงสีทองทำให้บรรยากาศตรงบ้านลูกค้าสวยงามมาก เมื่อเดินไปหลังบ้าน วันนี้น้อง บัวสีขาวๆก็พากันมาเดินอยู่ พร้อมกับสีเหลืองๆนั่นคือแสงของ แดดที่ส่องทอดมา ทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างแสงแดดในท้องทุ่งและบางส่วนที่ยังบังด้วยแสงแดดและมีความร่มอยู่หรือที่นี่จะเรียก ส่วนที่อยู่หรือส่วนที่ถูกแสงแดดบังว่าเชดดี
Hey. Hey. Hello. Where is your mama? Huh? Where is your mama? Mama. Moo. Mama. You looking for your mama? Huh? Are you looking for your mama? Ma. Mama. Where are you, mama? There.
มองจากในบ้านออกไป แสงแดดสีเหลืองทำให้บรรยากาศแปลกตาและสวยงาม มากกว่าทุกวัน เมื่อมาถึงเราก็เปิดไฟสร้างความอุ่นเรียกว่าฮีเตอร์ มันคือการใช้แก๊ส แต่เหมือนกับเราจุดท่อนไฟเลยเนอะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยการทาสีค่ะ ยังมีประตูอีกหลายบานแล้วเราก็ทาไปแล้วหลายบาน และแต่ละบานก็จะต้องทาซ้ำแล้วซ้ำอีกกันหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสีรองพื้น หรือสีที่เป็นสีแท้ ก็ทาอีก2ครั้ง ลูกค้าค่อนข้างจะเป็นคนละเอียดและรอบคอบ เขามักจะเห็นตำหนินิดตำหนิหน่อยที่ต้องการให้เราแก้ไข ดีแล้วค่ะ ทุกอย่างจะได้ออกมาเพอร์เฟกต์ เมื่อเริ่มต้นที่การทาสีที่ประตูและทิ้งไว้ในโรงรถและยังมีอีกหลายบานที่จะต้องทานั้น คุณลุงก็กลับเข้ามาทำการ trimming สีโดยการทาขอบด้านบนและด้านล่าง ที่เว้นว่างไว้ เพราะเมื่อตอนทาสีใช้ตัวโรลเลอร์ไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้ทั้งหมด การเก็บรายละเอียดจึงจำเป็นจะต้องใช้แปรงและเทสีใส่กระป๋องเล็กๆ ค่อยๆ trim ไปเรื่อยๆ และอีกงานหนึ่งที่เราสามารถช่วยกันทำได้อย่างพอดิบพอดีนั่นก็คือการติดขอบหรือที่ไทยเรียกว่าบัวที่พื้นนั่นเอง การติดบัวคือการติดขอบระหว่างข้างฝาบ้านและพื้นบ้านในแต่ละห้อง ซึ่งเราจะเรียกมันว่า ตัวอะไรนะ ถ้าเป็นไอ้แผ่นใหญ่ๆก็จะเรียกว่า baseboard นั่นเอง เราจะต้องติด baseboard เข้าไปด้านในก่อน แล้วจากนั้นเราก็จะใช้ชีทแผ่นเล็กๆก็คือ quarter round ซึ่งมันหมายถึงครึ่งวงกลมนั่นเอง จะเป็นแผ่นเล็กกว่าหน่อยนึงแล้วก็ติดลงไปบนแผ่นใหญ่ จะทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น งานนี้เราสามารถช่วยกันทำได้อย่างพอดิบพอดี และที่เราทราบดีก็คือก่อนที่จะมีการติดขอบเราจะต้องทำความสะอาดขอบต่างๆให้เรียบร้อย ดูดฝุ่น และทำการเก็บวัสดุให้พื้นที่บริเวณนั้นเรียบร้อย จากนั้นก็ไปเตรียมเนลกันมา เพราะเราจะใช้ปืนยิงตะปู นี่ค่ะ ต้องเริ่มต้นจากการดูดฝุ่นต่างๆที่อาจจะอยู่เลอะเทอะแถวนั้น เพราะเมื่อเราติดตัว baseboard และ quarter round ลงไปแล้ว เราไม่สามารถทำความสะอาดได้อีก เมื่อตอนที่เราเอาตัว baseboard และ quarter round อันเก่าออก บางครั้งเราจะเจอตะปูตัวใหญ่ๆที่ถูกยิงเอาไว้ โดยการใช้ตะปูมีหัว เราก็จะต้องเช็คให้รอบคอบหมดว่าพื้นที่ทั่วไปตรงที่เราจะติด baseboard นั้นเรียบร้อยดีไม่มีอะไรติดอยู่ แม้จะมีตะปู nail gun ยิงอยู่เพียงตัวเดียวก็จะทำให้การติด baseboard ไม่เรียบสม่ำเสมอ ดังนั้นเมื่อเราทำความสะอาดเรียบร้อยก็ตรวจเช็คตะปูต่างๆ เมื่อมีก็จะต้องถอนออกให้หมด คุณลุงจะทำการวัดความยาวของแต่ละส่วนที่จะตัดว่าความยาวเท่าไหร่แล้วก็ออกไปตัดตัว baseboard มาจากนั้นหน้าที่ของฉันก็คือการยิง baseboard ให้ติดเข้ายังที่แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตายิงนะ คุณจะต้องจับมันให้อยู่ในที่และปิดได้สม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลเวลหรือขอบด้านบนจะต้องเท่ากันกับของเดิมและปิดบังร่องรอยได้เรียบร้อยดี ยังมีอีกหลายห้องที่เรายังไม่ได้ทำการติดกรอบขอบหรือติด baseboard พร้อมกับตัว quarter round เราจะค่อยๆทำไปทีละห้องทีละห้อง เพราะงานเหล่านี้จะต้องใช้ความละเอียดละออพอสมควร ขอขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมการใช้ชีวิตของเราสองตายายกับการทำงานรับจ้างที่เราทำให้กับลูกค้าอยู่เป็นประจำ และหวังว่าเราจะได้พบเพื่อนๆใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ